และสัมผัสกับศิลปินประจำทีมงานบ้านไม้หอมครับศิริวกรพรพ่อแก่น้องครีมวลีรัตน์ พรหมมินทร์ไม้หอม มาล่าไม้หอมนิภาพรกลิ่นพยอมและพระเอกเสียงอ้อนน้องกรรัชชานนท์ครับ
ไม่เคย รู้แลชเวลอง อยู่คู่ พี่น้องสมนา สุรักวดี น้องพี่อลองยา และคอย เมตตา เติมต่อ
สุรัตน์อาย สุรัตน์วดี ประทับ ยังที่สถาน เคียงคู่ เชษฐา องค์คัน ไม่เคยขัดเขา แข่งข้อ หากใคร เป็นเสา หลัก ก็อย่า ได้หัก ได้ งอ
เจริญสุข
ถวายบังคมด้วยเบค่ะ
องค์ยุพราชขัตติย มีนามว่าอัง เรื่องยา ทั้งท่าที มีสง่า ไม่ให้ใครมา แข่งข้อ
กัลยาณมิตร เราสม เป็นอิสตรี มีมังมหา เป็นสามี เขาได้ชะนี รวม
จ๋า
จะเลเชย วัยหนุ่ม เกิดอยู่ ในกลุ่มพม่า ถึงเป็นทหารเลี้ยงมา แต่หน้าตา ก็หล่อ
มังมหา รามิน ไม่เคยจะสิ้น ลวดลาย เราสร้างความดี มามากมาย มาแล้วก็ลาย พอสอ เมื่อพูดถึง ความดี เราก็มี มากพอ
กราบขอบคุณอย่างสูงครับสำหรับรางวัลน้ำใจจากท่านผู้ใหญ่ใจดี
ถวายบังคมเสด็จพี่พระเจ้าค่ะ
และท่านผู้ชมที่มีน้ำใจครับนี่แหละครับที่เขาบอกกันว่าคนไทยนั้นไม่ทิ้งกัน ขอบคุณครับขอบคุณเป็นอย่างสูงสำหรับรางวัลน้ำใจครับ
ขอบคุณมากครับ
กราบขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับที่ท่านผู้ใหญ่ใจดีมอบรางวัลให้กับ หุ่นหมาล่าไม้หอม
ผม
หมายบังคมเพคะ
ผมเกียรติโฆษก
ณพื้นแผ่นดินของตองอู
ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
ท่านนา
รับได้กล่าวพระเจ้าค่ะ
ตั้งแต่สิ้นสมเด็จพระบิดา ก็มีเพียงท่านนามังมหารามิน ที่อยู่คู่กับข้า แล้วก็สุรบดีพร้อมด้วยอลองยา ในการครั้งนี้ สมเด็จบิดา สิ้นสวรรคตลงไป แผ่นดินนี้ก็ต้องผลัดเปลี่ยนกษัตริย์องค์ใหม่
ขอเดชะเกล้ากระหม่อมเจเลชัยถวายบังคมทุกๆพระองค์พระเจ้าค่ะ
เจริญสุขเถิดทะเลชายเป็นยังไงบ้างหน้าที่ที่ให้มอบหมายให้เลี้ยงม้าเป็นยังไงบ้างม้าตอนนี้เป็นไง
ฝ่าบาทไม่ต้องเป็นห่วงพระเจ้าค่ะตอนนี้ม้าของฝ่าบาททุกตัว
อุดมสมบูรณ์
ตายเรียบ
เอา
เจ้าพี่เพคะ
ล้อเล่นพระเจ้าค่ะเกล้ากระหม่อมจัดการเรียบร้อยแล้วไม่ต้องเป็นห่วงพระเจ้าค่ะ
เช่นนี้จะไว้ใจได้หรือเพคะ
ถ้าผู้ซื่อสัตย์ ก็เห็นจะมีเจ้าเจเลชายเพียงคนเดียวเท่านั้น แต่ในการครั้งนี้แผ่นดินวังหลวง ท่านน้ามังมหารามิน ใบพินัยกรรมที่อยู่กับท่านนะ เราคิดว่ามันคงสมควรแล้ว ที่ว่าแผ่นดินของตองอูนี้ ข้าชเวลองหรือน้องอาลองยาจะเป็นผู้ปกครองแต่บอกไว้ก่อนนะถ้าหากว่าใครได้ครอง ห้ามน้อยเนื้อต่ำใจกัน
ขอเดชะเสด็จพี่พระเจ้าค่ะ ก้าหม่อมฉันเป็นเพียงราชบุตรฝ่ายซ้าย มิอาจเอื้อมหลอกพระเจ้าค่ะเสด็จพี่
น้องพี่ ไม่ว่าจะซ้ายหรือขวาถ้าหากว่าเจ้าได้ครองพี่ก็ยินดีด้วยนะ
กับท่านก็เช่นกันพระเจ้าค่ะ
ถ้าหากว่าพระองค์ท่านทั้งสองพระองค์พร้อมแล้วกล้าหมอชั้นมังมหารามินผู้นี้ จะได้เปิดใบพินัยกรรมให้ทุกพระองค์และเหล่าทหาร ได้ทราบโดยพร้อมกันพระเจ้าค่ะ
เชิญเลยท่านนะ
เอาถือสิ
ก็ใช้อีกนะเนี่ย
สายตายังดีจ้ะแหมเป็นห่วงนะ ข้าพเจ้า กษัตริย์เมงกยินโจ ทรงเขียนใบพินัยกรรมนี้ณขณะที่ข้าพเจ้ามีพระอาการครบสามสิบสองโดยสมบูรณ์ อันมีใจความสำคัญดังต่อไปนี้ แผ่นดินหน้าด่าน ข้าพเจ้า ขอยกให้กับราชบุตรฝ่ายซ้ายอลองยา เป็นผู้ครอบครอง อันแผ่นดินหลวงนั้น ข้าพเจ้า ขอยกให้กับ ราชบุตรชเวลอง ขึ้นเป็นกษัตริย์แทนข้าพเจ้าลงนามเมงกยินโย
สมแล้วนะท่านนะนะ
ณใต้ร่มเสวตฉัตรชเวดากอง
ท่านนะองค์ราชบุตรสง่างามเหลือเกินเนี่ย
ในสุพระราชสารใบพินัยกรรมระบุว่าให้องค์
เออกูรู้แล้ว
พระราชบุตรชเวลองนั้นขึ้นเถลิงราชเป็นองค์พระมหากษัตริย์ สืบพระราชสันตติวงศ์ต่อจากองค์พระมหากษัตริย์เบงกระยินโย และให้ราชบุตรฝ่ายซ้าย แห่งแผ่นดินหงสาวดีอลองยานั้นไปปกครองหน้าเมืองหน้าด่าน ชมบทบาทการแสดงของอีกหนึ่งพระเอกที่มากไปด้วยความสามารถครับ พระเอกศิริวกรพรพ่อแก่
ขอพระองค์ทรงพระเจริญเพคะ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
ทรงพระเจริญเพคะเจ้าพี่
เจริญสุขเถิด
ขอเดชะเสด็จพี่พระเจ้าค่ะ ก่อนอื่นก็หม่อมท่านนั้นขอแสดงความยินดีด้วย ที่เสด็จพี่ได้ขึ้นครองบัลลังก์แต่ว่า ก็หม่อมท่านยังมีข้อสงสัยในใบพินัยกรรมของเสด็จพ่อ จึงอยากจะขออนุญาตเสด็จพี่ ถามไถ่ท่านมังมหารามินสักนิดจะได้ไหมพระเจ้าค่ะ
ก็ได้สิน้องได้สิ
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะเสด็จพี่
องค์พระราชบุตรสงสัยสิ่งใดถามข้าหม่อมฉันเถิดพระยะค่ะ
ท่านมังมหารามิน
พระเจ้าค่ะ
ในฐานะที่ท่านเองก็เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ข้าหวังว่าท่านคงจะตอบคำถามข้าได้ ในเมื่อเสด็จพ่อยกบัลลังก์ให้กับเสด็จพี่ แล้วถ้าหากว่า เกิดศึกสงคราม เสด็จพี่ต้องออกไปต้านทัพ และถ้าหากว่าเสด็จพี่ของเราเกิดบาดเจ็บขึ้นมา ง่อยเปี้ยเสียขาพิกลพิการ หรือว่า ต้องด้วยไข้ทรพิษ สิ้นสวรรคตลงไป บัลลังก์แห่งนี้จะเป็นของใครกัน
ขอเดชะทรงได้โปรดพระองค์ท่านพระเจ้าค่ะบัลลังก์แห่งนี้ ก็ต้องเป็นขององค์พระราชบุตรอลองยาพระเจ้าค่ะ
เป็นของข้าลองยา
พระเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้นข้าขอถามท่านอีกสักหนึ่งข้อ เป็นคำถามสุดท้ายก็แล้วกัน
พระเจ้าค่ะ
แล้วถ้าหากว่า สิ่งที่ข้าเพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่ เกิดขึ้นวันนี้และเดี๋ยวนี้ บัลลังก์แห่งนี้ยังจะเป็นของข้าอยู่หรือไม่
ก็ต้องเป็นของพระองค์ท่านอลองยาพระเจ้าค่ะ
เป็นความจริง
เป็นความจริงพระเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้น กูกบฏ
อลองยา
โอ้ย
องค์ราชบุตร
ท่านนะ
ไอ้ไอ้ไอ้เจเลไทย
อะไร
มึงไปเอาดาบมา
มันมันต้องด่าอยู่ตรงไหนเล่า
เอาดาบ
จับเป็นไม่ได้จับตาย
ดาบไปเอาดาบ โธ่
ในเมื่อเสด็จพ่อรักลูกลำเอียง เห็นว่าข้าเป็นราชบุตรฝ่ายซ้าย จึงมองไม่เห็นหัว กูจะใช้กำลังแก่งยั่งเอามาเป็นของกูเอง
ขอเดชะทรงได้โปรด
ว่ายังไง
นี่มันเป็นไปตามราชประเพณีพระพระองค์ท่าน ที่พระองค์ท่านทำเยี่ยงนี้ไม่ถูกต้องกล้าหม่อมฉันวังมหารามินขอปกป้องรัตนบัลลังก์พระค่ะ
ท่านมังมหารามิน
โอ้โห ดูเลย
เลือกข้างให้ดีไม่อย่างนั้นมึงจะตาย
อ้าว
เออ
เอ๊
เฮ้ย คณะ
ท่านผู้ชมครับ
คณะอย่างนี้ฉันนะคณะ
ด้วยความไม่พอใจขององค์พระราชบุตรอลองยาจึงคิดการกบฏ
หนีมาแล้วหนี
โดยมีท่านน้ำมังมหารามินและเจ้าเจริญชัยคอยขวางทัพของอลองยาไว้
เข้ามาเจเลชัย
เออองค์ราชบุตร
ว่ายังไง
องค์ราชบุตรสง่างามมากไม่ได้เจอตั้งนานหูก็กระหม่อมคิดว่าองค์ราชบุตรเนี่ยดูผอมเพรียวลงไปเยอะเลยพระเจ้าค่ะ
เออ รอไม่เท่าไรผอมเพรียวนี่ถูกใจข้า
ว้าว
เป็นไงแล้วยังไง
แต่ว่าองค์ราชบุตรดูอะไรสิ
ฮะ
นู่นดูนู่น
อะไรเจ้าภาพเหรอ เฮ้ยจะเลยชัย
ท่านผู้ชมครับถึงเวลาที่